สวัสดีค่ะ ก็พบกับฝึกแต่งหน้า อี พี สอง แล้วนะคะเย่แต่งจนกว่าจะเป็นนะคะวันนี้ก็จะมาฝึกแบบลุคนี้เลยค่ะ
Okay.
เป็นไงว่าเพศไหมคะทุกคนค่ะถ้าเราไปลงแบบ วันนี้เราจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ เราจะใช้แบบเป็น cushion เอาเนาะค่ะ เพราะว่าแบบแต่งเสร็จก็ต้องไปล้าง
Okay.
เออแต่งเสร็จก็ถ่ายรูปแช่แช่แช่แล้วก็ไปล้างออกแค่นี้ถ้าเรามาลง cushion กันเลยนะคะ cushion นะคะ วันนี้แอบไปกันคิวมาด้วยนะคะ มันไม่ออกอะทุกคน หรือว่าหมดแล้วอะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมแบบกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ กว่าโควิดจะหายเราก็แบบแต่งหน้าอาจจะเป็น อาจจะเก่งขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ไป ต่อไปก็เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ลงใต้ตาแบบกรุบกรุบปิดใต้ตาดำนิดนึง อะไรประมาณนี้ อุ๊ย ตกใจหน้าตัวเองอะ หน้าไม่ดีขึ้นเลย ดี เห็นไหมฉันเริ่มทำเป็นแล้ว หนูเริ่มทำเป็นแล้วนะคะทุกคน เฮ้คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะขอเป็นไรนี่ ต่อไปเราก็จะมาลงแบบ อะไรแบบแดงๆใต้ตานิดนึง นี่ก็คือใช้ลิปสติกลงนะคะ ก็คือลุคนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ก็แต่งแต่งไปจับอะไรอะไรก็แต่งวันนี้นะคะ ลงแบบลิปสติกตรงนี้นะคะ ว่าแล้วทำไมสิวขึ้นตรงนี้นะ เอาแบบเน่งๆน่ารักน่ารักกรุบ ลงแป้งฝุ่นนะคะ โอเค ตกลงไม่เขียนนะคะคิว เขียนไม่ได้ ฝนตกอีกต่างหาก เอาสิ ฝนตกอีกแล้ว ต่อไปเรามาทาตาแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งกันนะคะ ใช้อะไรดีอะ ใช้แบบน่ารักน่ารักเนาะทุกคน น่ารักน่ารัก โอเคไหม โอเคไหมก็เราไปกรีดตากันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรากรีดตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตาแบบแบวมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแบบดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันนะคะ ฝึกแต่งหน้า อี พี นี้แบบกรีดตาคือแบบยากที่สุดแล้ว สำหรับอ้ำนะคะ เนี่ยกรีดเป็นสิบรอบพอดูดีแบตใกล้ก็แบต อะไรนะ แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แก้มสีชมพูอองตอง
Okay.
ยิ้มเลย <laughs> ถ้าเราไปทาปากกันเลยค่ะ ทาข้างในค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝึกแต่งหน้า ep สองของเรา ผ่านไปแล้วก็คือดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นในระดับหนึ่งอะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ ยกมือไหว้แล้วนะคะ แล้วก็พูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สามนะคะ ฝึกแต่งหน้า บ๊ายบาย